ต่ายทิมกินข้าวพร้อมหน้าชาวเน็ตจับผิดสีหน้าลูกสาวฝ่ายป้องโต้กลับทำไรให้เกียรติครอบครัวด้วย เรียกได้ว่าทำอะไรก็ถูกจับตามองรวมถึงเรื่องส่วนตัวสำหรับว่าที่นายกรัฐมนตรีคนใหม่ทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกลไม่ว่าจะทำอะไรก็จะถูกจับตามองอยู่เสมอลามไปถึงเรื่องส่วนตัวและเรื่องครอบครัว ทั้งสถานะความสัมพันธ์ในเรื่องของความรักนอกจากนี้ยังมีกระแสจิ้นระหว่างทิมพิธาและแอปทักษอรรวมถึงอดีตภรรยาอย่างต่ายชุติมาในโลกออนไลน์ก็มีแฟนคลับได้ทำการถ่ายคลิปขณะช่วงที่ทิมพิธาต่ายชุติมาและน้องพิพิมที่แม้ว่าวันนี้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นจะมาถึงจุดที่ต่างคนต่างเป็นพ่อแม่ที่ดีให้กับน้องพิพิมและยุติเส้นทางการเป็นสามีภรรยามานานแล้วโดยคลิปดังกล่าวนั้นเผยให้เห็นทั้งทีมต่ายก็ได้พาน้องพิพิมไปทานอาหารที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเป็นครอบครัวพร้อมหน้า อีกทั้งยังมีคลิปช็อตที่ต่ายพาน้องพิพิมมาส่งให้ทิมก่อนจะเดินแยกออกไปและทิมกับน้องพิพิมที่ลงบันไดเลื่อนก็หันไปมองต่ายก่อนจะลงไปด้วยงานนี้กลับกลายเป็นว่ามีคนออกมาวิจารณ์เรื่องนี้กันมหาศาล โดยเฉพาะที่มีคนพูดถึงน้องที่ออกอาการโดยเฉพาะตอนที่คุณแม่ไม่มาด้วยเอ็นดูน้องมากน้องไม่อยากให้แม่ไปโดยเฉพาะช็อตที่น้องหันมามองตามแม่ยิ่งทำให้ใจพังในขณะที่บางคนก็บอกว่าทั้งทิมและต่ายตอนนี้อยู่ในสถานะที่ดีมากๆอาจจะต้องถึงเวลาแล้วที่จะให้เกียรติทั้งสองคนและไม่วุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวของทั้งคู่ปล่อยให้ทั้งสองคนได้ใช้ชีวิตกันไปแบบที่ควรจะเป็นหรือแม้กระทั่งไม่ควรไปกดดันสถานะของทั้งคู่ให้เป็นเรื่องของอนาคตโดยคอมเมนต์ก็จะมีอาทิเช่น มองสายตาลูกที่มองแม่แล้วคงจะเข้าใจเนาะต่อให้พวกแกมานั่งด่านั่งสาบนั่งแซะแม่เขาขนาดไหนสุดท้ายลูกก็เลือกแม่เขาอยู่ดีไม่มีใครที่ไหนจะรักลูกได้เท่าแม่ที่เบ่งคลอดออกมาเองก่อนจะพิมพ์อะไรช่วยเพิ่มความเป็นคนลงไปสักนิดผู้หญิงด้วยกันอย่าดูถูกกันในมุมของเราที่มีลูกคือน้องแสดงออกว่าแม่ไม่มาด้วยนอกนั้นไม่ขอออกความเห็นค่ะ เขา move on กันแล้วจะสาวแต่ความเป็นครอบครัวทำหน้าที่พ่อแม่ยังอยู่ตลอดชีวิตอนาคตเขากลับไปคืนดีกันหรือต่างคนต่างมีใหม่ก็ควรเคารพเขาหน่อยเชียร์แต่พองามสารแหน่สุดก็น่าจะพวกชาวเน็ตทั้งหลายเรื่องของเขาเนอะเขาจะยังไงกันไม่ต้องมานั่งแก้ต่างให้เขาเขาสองคนรู้กันดีที่สุดไปทำมาหากินจ้า น้องพี่พิมพ์ต้องการทั้งพ่อและแม่เอ็นดูน้องอยากให้แม่ไปด้วย มาด้วยกันกับอดีตภรรยาคนเม้นกันท่าคุณพิธากันสุดฤทธิ์เขาเคยเป็นครอบครัวเดียวกันอาจเคยเกลียดกันไม่เข้าใจกันแต่เขาก็เป็นพ่อแม่ของลูกสาวเขานะคะเบาได้เบา เมื่อไรสื่อกับชาวเน็ตบางส่วนจะเลิกยุ่งวุ่นวายกับชีวิตส่วนตัวของเขากันสักที ทำไมไม่ปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข โดยไม่ต้องมีใครเข้ามายุ่งวุ่นวายอะไรกับเขาอีก เขาเคยไม่เข้าใจกัน ตอนนี้เข้าใจกันดีและรู้สึกดีต่อกันด้วย เขาแค่รู้ดีกันสองคน คนอื่นนี่ยังไง ตั้งสติด้วย ในฐานะลูกน้องก็อยากอยู่ทั้งกับพ่อกับแม่นั่นแหละ จะมองตามหลังก็ไม่เห็นจะแปลก